เป็นวันที่เจ็ดที่ เรามาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ก่อนหน้านี้ เศรษฐาทวีสินมีกำหนดจะนอนทำเนียบ ก่อนสิ้นปี พอเราประกาศว่าจะมีการชุมนุมอยู่ข้างทำเนียบนอนเป็นเพื่อนเศรษฐาทวีสินกำหนดการที่เศรษฐาทวีสินจะนอนทำเนียบเลื่อนไปไม่มีกำหนด ช่างใจร้ายไส้ละกรรม เราก็กลัวว่าจะโดนผีที่ทำเนียบหลอก ก็เลยตั้งใจจะมานอนเป็นเพื่อน แกเลยกลัวหรือเปล่าไม่ทราบ ก็เลื่อนการนอนทำเนียบยาวไป ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนเอาห้องที่เศรษฐาทวีสินจะนอนที่ทำเนียบออกมาเปิดเผย โอ้โหเตียงอย่างดีเลยพี่น้อง ห้องน้ำก็ดี การตกแต่งก็ดี ดีทุกอย่างยกเว้นคนนอน เมื่อวานมีคนพูดหลายคนถึงคปท.มีคนพูด อยู่สองสามคนที่บอกคปท.เนี่ย แม่ดูถูกคปท.เหลือเกิน ที่ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเขาก็ไม่พูด คนแรกหลายท่านพูดไปแล้ว คนนี้ภาษาบ้านผมเขาเรียกมันค่อนข้างจะสมองกุ้ง ไม่รู้ว่าพี่น้องลองไปดู กุ้งสมองมันเป็นยังไงไปดูเอง บ้านผมเขาเรียกสมองกุ้ง พายัพปั้นเกต เพื่อนของนัสเซอร์ยีมะเขา พายัพปั้นเกตเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีท่านนั้นชื่อภูมิธรรมเวชยชัย เขาว่าภูมิธรรมเนี่ยเป็นนายกตัวจริงนะตอนนี้ เป็นคนจัดการอำนาจทั้งหมดเศรษฐาเป็นแค่หุ่นเชิดมีหน้าที่บินไปต่างประเทศอย่างเดียว คนบริหารการเมืองในรัฐบาลชุดนี้ชื่อภูมิธรรมเวชยชัย เมื่อวานภูมิธรรมเวชยชัยพายัพปั้นเกตออกมาพูดร่องเดียวกันทำนองเดียวกันถึงคปท.ภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ออกมาบอกว่า คปท.เนี่ย ที่มาเรียกร้องความยุติธรรม เซฟกระบวนการยุติธรรม เป็นพวกเสียงส่วนน้อยของประเทศ เป็นพวกเสียงส่วนน้อย ที่ไม่มีใครเชื่อแล้ว ขณะเดียวกันพายัพปั้นเกตบอกว่า คปท.มีคนชุมนุมน้อยมาก มองไปมีแต่หน้าเดิมๆลองหันไปมองสิ ควรจะกลับบ้านได้แล้วรัฐบาลกำลังจะฟื้นเศรษฐกิจกำลังจะฟื้น พายัพไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือไง เศรษฐาทวีสินกับภูมิธรรมเขาบอกว่าเศรษฐกิจมันกำลังย่ำแย่กูจะกู้เงินมาแจกเศรษฐกิจมันแย่แต่พายัพบอกว่าเศรษฐกิจกำลังจะไปได้ดี พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่ายินดีรับฟังคปท.เสมอ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าวัน พูดพร้อมกับที่ทักษิณเดินทางมาเมืองไทย แสดงว่าภูมิธรรมเวชยชัยไม่เคย ฟังคปท.พูด เราเรียกร้องความยุติธรรมเพราะทักษิณชินวัตรทำลายกระบวนการยุติธรรมไป ภูมิธรรมเวชยชัยลองถามตัวเอง ลองตอบคำถามที่ผมจะถาม สมมุติมีโจรสิบคน ออกมาปล้นสะดมชาวบ้าน โจรสิบคนออกมาปล้นชาวบ้าน ไปเจอตำรวจหนึ่งคนบอกเดี๋ยวกูจะจับมึงไอ้โจรสิบคนเนี่ย โจรสิบคนบอกมึงเสียงส่วนน้อยไอ้ตำรวจ มึงเสียงส่วนน้อย นี่ เสียงส่วนใหญ่โจรสิบคน ดังนั้นตำรวจจับไม่ได้ ตรรกะแบบนี้ใช่ไหมภูมิธรรมเวชยชัย เรื่องความจริง มันไม่ได้วัดเรื่องจำนวนคน นี่เรื่องที่หนึ่ง ความจริงที่ทักษิณไม่ได้ติดคุกนี่คือความจริงที่คนทั้งประเทศเขารู้ ไม่ได้วัดด้วยจำนวนคนที่มาชุมนุม คนที่มาชุมนุมอยู่ที่นี่พูดความจริงทุกคนใช่ไหม แต่ถ้าวัดกันจริงๆผมท้าภูมิธรรมเวชยชัย กล้าวัดกับคปท.ไหม คุณลองสำรวจความเห็นของประชาชนดูซิว่าประชาชนคิดว่าทักษิณติดคุกหรือไม่ติดคุกจริง ถ้าวัดออกมาสำรวจออกมาว่าพี่น้องส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าทักษิณไม่ได้ติดคุกจริง รัฐบาลจะเอาทักษิณกลับคุกไหมภูมิธรรมเวชยชัย คุณไม่เห็นว่าความจริงนั้นทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ป่วยอะไร ถ้าป่วยคุณกล้ายืนยันไหม ก่อนหน้านี้ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าไม่รู้ว่าทักษิณอยู่ไหนจำได้ไหม ก่อนหน้านี้ภูมิธรรมบอกว่าไม่รู้ว่าทักษิณชินวัตรอยู่ที่ไหน นับจากพรุ่งนี้ไปผมขอเชิญพี่น้องมาแสดงพลังกันช่วงหัวค่ำ มาทำให้เขาเห็น ถ้ามาเยอะ อาจจะย้ายที่ชุมนุมไปแยกราชประสงค์ส่งเสียงให้ทักษิณได้ยิน แล้วสิ่งที่ทำทุกวันนี้ไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก เออ มันเดือดร้อนที่ไหนมาเรียกบอกนักโทษต้องกลับเรือนจำเนี่ยมันเดือดร้อนอะไรมากมายนัก พวกเราเรียกร้องให้ องค์กรของรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ รัฐบาลออกมาชี้แจงกรณีของนักโทษทักษิณชินวัตร พูดมาหลายเดือนมาก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา ไม่มีใครพูดอะไรเลยคปท.ยืนหยัดว่า เราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐกำลังจะพักโทษให้ทักษิณชินวัตร คุณรับผิด สำนึกผิด ในการขออภัยลดโทษ สำนึกผิดรับผิดแต่ไม่เคยรับโทษแล้วคุณจะมาพักโทษได้อย่างไร